มาเบิ่งทุกคน มื้อนี้จะพามาเบิ่งดอกบัวดินพี่น้อง ออกดอกเยอะมาก วิถีคนอำนาจนะคะพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องถ้าไผปลูกดอกบัวดินนะคะ วิถีคนอำนาจก็สิมาบอกเคล็ดลับวิธีเฮ็ดให้ดอกบัวดิน ออกดอกหลายๆแบบนี้พี่น้อง แบบนี้เลย เบิ่งตุ่มมันพี่น้อง เนี่ย ออกทุกเงาทุกอันนี้เลยนะพี่น้อง เบิ่งดอกมัน ถ้าไผปลูกดอกบัวดินบ่ออกดอกนะคะ ให้เฮ็ดตามวิถีคนอำนาจแบบนี้เลยพี่น้อง ก็คือว่า เราต้องเด็ดใบเขาออกให้หมดเลยพี่น้อง อย่าให้มีใบหลาย เบิ่ง อย่าให้มีใบหลาย เราก็หยุมออกให้เบิดเลยนะคะ ให้เหลือใบน้อยๆ เขาก็สิออกดอกเยอะมากพี่น้องเบิ่ง เบิ่งคือล่ะพี่น้อง ขึ้น เบิ่งขึ้นใหม่ก็มี ขึ้นทุกเงาทุกหัวเลยนะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง อย่าให้ใบเขาหลายนะคะ ถ้าไผปลูกดอกบัวดินบ่ออกดอกให้เฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้อง รับรองดอกพึมแน่นอนเลย เบิ่งเบิ่งป๊าดแบบหลายเลย พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ปลูกดอกบัวดินบ่ออกดอกก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอ้ยบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยังเลยพี่น้องเนี่ย ป๊าดบานสะพรั่งแฮง เบิ่งเลยติล่ะดอกมันป๊าดเต็มกระถางเลย เนี่ยเบิ่ง มีแต่ตุ่มดอกมันทั้งนั้นเลยนี่ เนี่ย พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าไผปลูกดอกบัวดินนะคะ อยากให้ออกดอกเยอะๆ เฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้อง เด็ดใบออกให้หมด ค่ะ เนี่ย เราจะได้ดอกบัวดินสวยๆ ดอกดกๆไว้ถ้าเบิ่งกันนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า